ของใครวะ
ของลูก
มันคืออะไร อะไรเอ่ย อะไรของลูกเอ่ย
อันนี้ของลูก
ไหนมาแม่แกะให้ไหม
พ่อคะของลูกมาแล้ว
มาแม่แกะให้มา ว้าว
ของเล่น
ของเล่นเหรอ รู้ได้ไง
อันนี้ของเล่น
อันทีนี้นี่คืออะไร
เรื่องของเล่น
ใช่ของเล่น อาลูอานี่ของลูก อ้าว ของอ๋อเขามีแถมแมสให้ ว้าว เรียวครับ เรียวครับ มาดูนี่เร็ว นี่ร้านป้าพันธุ์แถมแมสให้ด้วย นี่อันนี้ของลูกใช่ไหม ลูกชาย แทนแทนแทนเรียวครับ เรียวครับ เรียวครับ แทนแทนแทน
ของลูกมาแล้ว
ของลูกใช่ไหม
ของลูกเจ๊สาวมาแล้ว
โอเค
ของ
ร้านนี้ดีมีแถมแมสแถมของให้ด้วย
ลูกพี่มาแล้ว มันไม่ลงแกะไหม
ลองลูกลองแกะไหม
แกะไอ้ของลูกไอ้ของลูกเทียงมาแล้ว
ของลูกที่เล็กเหรอ อันนี้เขาเรียกอะไรลูก อันนี้เขาเรียกอะไร
รถ
รถภาษาอังกฤษเรียกว่า
รถบิ๊บบิ๊บบิ๊บ
รถปิ๊บปิ๊บรถภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร คาใช่ไหม แม่แกะให้
ว้าว
ว้าว ไหนกดสิ <laughs> โอเค สนุกไหมลูก
นู
สนุกละลูก โอ้เพลินเลยนะลูกนะ โอเคเลยเหรอ โอ้ เอา เพลินเลย อันนี้มีไดโนเสาร์ทีเล็กด้วยนะลูก ได้แมสด้วยนะ แล้วก็มีอะไร โอ้ เดียว ได้เทงถุงเท้าด้วย ขอบคุณครับก่อนลูก ขอบคุณครับก่อนเร็ว
ขอบคุณนะ
เพลินเลยยืนเล่นเพลินเลย
แม่คะมีรถไปกัน
ครับ ครับลูก อันนี้อะไร
เราลองแกะอันนี้จะสาว
ได้เช้าเหรอ มา ลองแกะไหมลูก
โอเค เกีย
แกะที่เล็ก
เกียเกีย
ที่เล็กที่เล็ก
อันนี้ รีบมาแล้ว
อันนี้ได้แล้ว อันนี้ได้แล้วลูก เดี๋ยวครับ อ่ะ ลูกอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเช้า
ได้หาปี๊บเหรอ
เดี๋ยวเช้าปิ๊บปิ๊บ
ฮ่าฮ่าฮ่าปี๊บได้เช้าเหรอ
มองปิ๊บได้แล้วเช้า
บา บา บัมบัม บะบะ ปิ๊บ บุ๊บ